วันนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจ ศิลปินชื่อดัง เป็กกี้ ศรีธัญญา ทำการซื้อทองคำในจำนวนมากหลังจากราคาทองร่วงลงอย่างก้าวกระโดด วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกาเป็กกี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอในอินสตาแกรมของเธอแสดงเงินสดในจำนวนมากที่จะถูกใช้ในการซื้อทองคำรวมกับภาพของราคาทองคำที่ลดลงเป็น 2,500 บาทต่อบาท และเธอไม่ได้ซื้อทองคำครั้งเดียวเธอเขียนว่า ใครไม่ทันเราต้องทัน ลุ้นกันว่าจะลบหรือบวก แสดงให้เห็นว่าเธอมีความมั่นใจในความคิดเห็นของตัวเอง แต่ทำไมเธอซื้อทองคำในจำนวนมากขนาดนี้ มีหลายคนที่สงสัยว่าทำไมเธอซื้อทองคำในช่วงที่ราคาลดลงอย่างก้าวกระโดดอาจเป็นเพราะเธอเชื่อว่าราคาจะขึ้นในอนาคต หรือเพียงแค่การลงทุนที่เป็นอุดมการณ์ คุณคิดว่าการกระทำของเธอเป็นการลงทุนที่ฉลาดหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์นี้กันเถอะ เงื่อนไขการแสดงความคิดเห็น 1. กรุณาสร้างบรรยากาศการสนทนาที่เป็นกันเองและสุภาพ 2. หากพบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกรุณาแจ้งให้ทีมงานรับผิดชอบด้วยอีเมล 3. ทีมงานไม่รับผิดชอบต่อความคิดเห็นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาข่าว